อันยังสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ MinahStudio ไนน์อีกครั้งหนึ่งนะคะใน production live ใหม่จ้าวันนี้เรามาบุกบ้านแฟนคลับนะคะ แล้วก็ตอนนี้แฟนคลับกำลังจะพาเราไปดูสวนหลังบ้านของนางค่ะ เย้ไปดูกันเลย
นี่หน่อไม้ฝรั่ง
อันนี้คือ
ไอ้ต้นที่เป็นไอ้นะเออหน่อไม้ฝรั่ง
เหรอ แล้วมันจะออกยังไงวะแก ฉันเคยเห็นอยู่ หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็สวนที่นี่ก็คือปลูกโดยพี่สาวของเพื่อนเราเอง อันนี้เป็นเวลาเกือบห้าโมงเย็นนะคะ almost ห้าโมงเย็น
อืม
ลักษณะการทำสวนที่นี่นะ ก็จะเป็นแบบสวนออร์แกนิกเลยใช่ปะแล้วก็ไม่อันนี้ใช่ไหมไม่ไม่ใช้ยาอะไรใด
อืม
ๆ อันนี้ก็คือต้น เลต้นมะนาว อันนี้คือเลมอน ต้นไหนมะนาวต้นไหนเลมอนต้นนี้เลมอน ต้นนี้เลมอนมั้งน่าจะใช่ดูใบมันใช่ไหมจะเป็นหยักๆไม่เหมือนกัน ก็อันนี้ก็มันจะเป็นสวนเล็กๆของนางนะคะ แล้วแบบบ้านก็จะเป็นแบบ บ้านอันนี้ เดี๋ยวนะถ่ายติดผ้าปูนิดนึงไม่เป็นไร แล้วนางก็จะมีน้ำหมักจุลินทรีย์เยอะมากทุกคน แล้วก็นางก็จะมีความไอ้นี่ขวดนะคะ
เอาไว้ขายไง
เอาไว้ขายโอเค แล้วก็วันนี้นะคะ ผักที่น่าสนใจก็คือนางมีเคลค่ะทุกคน
ผมนะกรอบ
ไม่ขมใช่ไหม เราต้องชิมแล้วล่ะ
กรอบดีอ่ะ
แล้วก็ อะไรนะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้รับอนุญาตให้ตัดผักได้ด้วย แต่ตัดผักตอนเย็นมันจะไม่อร่อยเท่าตอนเช้าใช่ไหม แต่อันนี้ใดๆ อันนี้ต้นอะไรอะ
ต้นแก้ว
อ๋อ ต้นแก้ว อ๋อ เป็นไม้ประดับนะจ๊ะ เออ แล้วไอเนี้ยต้นไอนี่มันจะออกยังไงวะหน่อไม้ฝรั่งอะ
ก็มันคงทิ่มลงไปอ่ะ
มันจะ มันจะแทงหน่อมาเหรอ
อ๋อ
ฉันนึกว่าผักชีลาว
ไม่ใช่
เออ แล้วนี่ก็คือผักสลัดใดๆนะคะ
คือตัดไป
อืม
ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วอันเนี้ย
อ่ะ อันนี้ก็คือปลูกแบบไม่ใช้สาร
อันนี้คือเตรียมเตรียมอันนี้ออก
แล้วผักบุ้งก็คือเอาไว้ทำพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวโดนด่ากินได้
ผักผักบุ้งก็คืออันนี้แล้วก็คือทุกอย่างอ่ะเดือนที่แล้วแล้วอันนี้คือพอมันจะเหี่ยวเดี๋ยวเราโละออกแล้วก็ปลูกใหม่
อ๋อ อ่า อ่า
แต่อันนี้ก็คือทุกอย่างก็คือเดือนที่แล้วได้ตัดกินหมดแล้วแล้วมันเหลือแค่ประมาณนี้ก็เดี๋ยว
ปลูกในกระบะกระถาง อ๋อกินไปแล้ว
ก็คงเอาออกก็แหละ
เฮ้ยมัน มันดีงามมากเลย
คงถึงเวลาของมันแล้ว
ถึงเวลาของมันแล้ว และนอกจากนั้นก็ยังมีมะเขือ มะเขืออะไรเนี่ย
มะมะมะเขือที่เอาไว้ทำซอสไอ้นั่นน่ะ
มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเหรอ
ซอสมะเขือเทศ
ไหนว่าเห็นลูกมันไหม
ที่ไม่ใช่ ketchup อะแต่เป็น
ทุกคนเห็นลูกมันไหม
ซอสมะเขือเทศจริงๆอะ
นี่นู่นดูนู่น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 
แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้ไหนวะ ใบมะกรูด ไม่ใช่ อย่างตะไคร้นะจ๊ะ
อืม
เออ มันกอใหญ่มาก มันขุด มันดีเนาะ มันเก็บไปทำต้มยำได้อะก็มีใบเตยเช่นกัน
อืม อืม
นี่แล้วเราก็จะแบบ ต้องมีติดก๊อกน้ำอะไรใดๆด้วยนะจ๊ะ บ้านนางน่าอยู่มาก ร่มรื่นมาก แล้วก็ลมโฟลว์มากค่ะทุกคน แล้วก็
นี่ฟักทอง
อันนี้คือฟักทองไหน ไหนฟักทองก้อนนี่
แต่ยังไม่มามั้ง
แล้วก็ก็มีความแบบปีน อันนี้คือถั่วฝักยาว
แต่ถั่วฝักยาวเดี๋ยวมันไอ้นี่แล้วทุกอย่างก็คือเตรียม
นะปีนรั้ว
เตรียมเราต้องโหลดทิ้งแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวต้องปลูกใหม่เออหมดของมันเพราะทุกอย่างก็คือมันออกเดือนที่แล้วไง
คือหมดหมดไอ้นี่ของมันใช่ไหมอ๋อคือออกฝักแก่แล้ว อ๋อ ออกเดือนที่แล้ว
เออ
ห้าเห็นมูลคือเก็บไปแล้ว ฉันมาไม่ทัน นี่มันเป็นฤดูใบ่ไม้ร่วงไปแล้ว
ใช อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือปุ๋ยเหรอ ไม่ใช่ กาบมะพร้าวใดๆ
ตากมะพร้าวมาตากไอ้นี่ไง
ฟักทอง โอเค ไกลด้วยเหรอหรือไงกดยัง
กดอัดแล้วอย่าเพิ่งต้องไปเก็บผักก่อนอย่า
กดแล้ว แล้วก็ อ๋อต้องไปเก็บผักแล้วมีกรรไกรหรือมีมีดปะ
ใช้นิ้วใช้มือเด็ดเลย
อ๋อใช้มือเด็ดเลยโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันนะคะทุกคนวันนี้คุณอยู่กับเบลล่าค่ะเดี๋ยวเบลล่าจะพาคุณไปเก็บผักนะคะทำไมทำไม สะดุดสยาม ความโกว่าทุกคนแต่ว่ามันไม่ล้มอ่ะเข้าใจไหมเพราะว่ามันเป็นมืออาชีพมันสะดุดทุกวัน เข้าใจนะคะแล้วก็แกให้เก็บต้นไหนได้บ้าง
อ๋ออย่าเพิ่งอัดได้ไหม
เอาทำไม
หรือยังไงก็คือต้องเอาอะไรมาลองก่อนนะ
รีบค่ะ อ๋อโอเคกำลังจะไปหากระบะอะไรมาให้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือลูกมะเขือของนางที่แบบว่าไปทำซอสซอสอะไรวะงงอะซอสพาสต้าเหรอ
อืมอย่างนั้น
ซอสอะไรอะซอสพาสต้าเหรอ
ซอสที่เป็นมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศขวดขวด ketchup อะเหรอ
ไม่ใช่ ketchup
ไม่ใช่เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเราลืม
ซอสมะเขือเทศเข้มข้นอะอะไรอย่างนั้น
อ๋อซอสมะเขือเทศเข้มข้น คือใช้ทำอะไรกินอะแกทำอะไรกิน
นี่หน่อยเอาไปทำซอสอะไรไม่รู้
อ๋อเหรอโอเค อ่ะนางได้กำลังมาแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลยผักที่ฉันไม่ต้องปลูกเองแต่ว่า
จะเก็บอันจะกินนี่ได้บ้างหรือว่า
ฉันได้ ฉันได้รับอนุญาตให้มา
หรือไม่เอา
สรุปเราจะกินหมูกระทะหรือกินข้าวต้ม
เออไม่รู้ว่างงเหมือนกัน
งงเหมือนกัน
อันเนี้ยอ่ะ
ก็คือเก็บได้เลยเหรอ
เก็บได้เลย
แล้วเดี๋ยวแฟนคลับอ่ะขอโทษจริงๆเพราะว่าเรามาในตอนนี้แล้วหักอย่างหักอย่างเงี้ยหรอ
เออ
หักเป็นบางอันอย่างเงี้ยหรอ
อืม
เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่ากันหรือเปล่า ใช่ตัวแล้วก็ เราเก็บยังไงอ่ะต้องเก็บจากไอ้ใบไอ้เพราะว่าฉันเห็นรอยแล้ว เราเด็ดกี่ใบอะมันจะไม่ตายใช่ปะ
อืม มันเตรียมโละแล้วไม่เป็นไร
เตรียมรู้แล้วเหรอ
อืม
ถ้าเป็นบ้านจะนี่จะเด็ดทั้งอันเลยแต่ว่าไม่เป็นไร ที่นี่คือต้นผักที่แฟน ขอเกินน้ำลาย <laughs> แล้วก็แบบมีความเจ็บคอมีความแบบนอนไม่พอใดๆนอนไม่พอทุกคลิปบอกเลยแต่ anyway ก็ยังแบบว่าสปิริตกล้ามาทำ นี่คือผักที่แฟนคลับของฉันปลูกเย้ และแฟนคลับให้ฉันมาเก็บผักนะคะ แล้วก็ก็คืออยากกินอะไรก็เก็บไปตามจินตนาการแล้วก็ อะไรนะต้องคุยกับแฟนคลับทางบ้านไปด้วยแฟนคลับทางบ้านก็คือชอบปลูกผักเหมือนกันแล้วก็สมัยนี้ก็คือแบบ organic life อะไรใดๆ แล้วก็ kale ต้นไหนที่มันโตอ่ะ อันนี้ก็คือรอยเขาเก็บประมาณนี้
อ่า
เด็ดไปใบสองใบ
เก็บใบบนๆก็ได้
เด็ดใบบนๆก็ได้ เฮ้ยผักที่ฉันเก็บเองแล้วก็กินเอง
อืม
อยากเห็นผักชีฝรั่งจังเลย แต่มันยังไม่ออก
นี่ไงเนี่ยไม่เก็บหรอ
ไหน เฮ้ยอันนี้อ่อนมาก
อืมเห็นไหม
อันนี้กรอบดังกรุบๆเลยอะ พอสะบัดแล้วเคี้ยว
<laughs>
อะไร ต้องไปล้างก่อน ต้องไปล้างสักนิดนึงนะคุณอามันกรอบมากเลยอะเสียงคือแบบกรุบๆเลยอะ
อืม
เดี๋ยวเจ้าของผักเขา เอ๊ะคอนเทนต์ ขอบคุณที่ปลูกผักให้หนูเด็ดนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็คือ
นี่อันนี้น่าน่าเก็บนี่เก็บเก็บ
ไหนไหนไหน
นั่นไงโผเออ
เนี่ยใช่ไหมเออกำลังจะเก็บ ไปถึงตรงนู้น นั่งไม่โฟนะคะนั่งเซ็กซี่นิดนึงแกคือเด็ดทั้งหัวเลยป่ะหรือเก็บใบใบเก็บ
เก็บทั้งหัวไปก็ได้
เก็บใบแก่ก็ได้
ไอออนเลย
เก็บทั้งหัวใช่ป่ะ
ใช่
เอาเก็บทั้งหัวนะอันนี้
อืม
ห้าเอ็ดหมื่น ก็คือดึงรากไปเลยหรือว่าดัดตัด
เก็บมาแค่ใบก็ได้
ดึงไปเลย โอ้ตายละ <laughs> กู กูกูฉันก็งงค่ะทุกคนเกือบจะเด็ดรากมาแล้วเดี๋ยวเขากรีดอ่ะเป็นผักที่ เขาปลูกไว้อ่ะ ขอบคุณที่ให้อนุญาต ฉันมาเก็บผักนะคะ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน Selling เดี๋ยวนะเราจะไปเก็บเคลกันคอนเทนต์วันนี้ก็คือใบเคล ต้นเคลสวยงามใช่นะทุกคนเราจะพยายามไม่ให้วิดีโอมันยาวแล้วก็ เคลเนี่ยก็คือคล้ายๆ feel ว่าผักคะน้าแต่ว่ามันเป็นใบ เขาก็จะตัดกินเป็นใบๆเขาก็จะเก็บใบข้างล่างไปกินแล้วก็ใบข้างบนก็ปล่อยให้มันแตกอยู่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเราจะต้องไปพิสูจน์กันว่ามันไม่ขมนะคะทุกคน ชิง โอเคละ
เด็ดเป็นต้นๆสิ
เด็ดอีกอันก็จะเอาทั้งต้นเลยเหรอ
ไม่แล้วแต่แกว่ากินกี่ใบ
อ๋อเด็ดเป็นต้นเป็นตัวเป็นตัวนี่ให้ฉันกินหรือว่าเก็บเผื่อ
ให้แกกินอย่างเดียว
ให้ฉันกินอย่างเดียวฉันน่าจะพอแล้วล่ะ
อ่ะ
เอาอีกใบนึงอ่ะ อ่ะตรงนี้ช็อต ก็เป็นต้องเป็นช็อตล้างผักแล้วก็แดกผัก
เอ้ยไอ้นี่มันบังหน้า
มีไอ้นี่ให้ไหมอ่ะ
เออ
มีน้ำสลัดเหลืออะไรให้ไหมอ่ะ
มีน้ำสลัดให้
โอเคเดี๋ยวกินผักกับสลัดเลย
อ่านี่ขอซูมหน่อย
โอเค
อ่ะไปเข้าครัว
ดีงามมากเว้ยได้ไทยอ่ะ
อ่ะ ทาย
โอเค ประมาณสิบวิ นี่บ้านฉันบ้านมินอา
บ้านมีนาสีชมพูเหรอ
นี่บ้านมินอานี่บ้านคุณนุชชี่
อ๋อตกลงบ้านเราอยู่ข้างกัน
เออตกลงนี่เป็นเพื่อนบ้านกัน บ้านมินอา บ้านมินอาทำไมมาอยู่ตรงนี้ ให้ฉันกินคนเดียวเลยใช่ไหม <laughs> ทำไมเลี้ยงดูกันดีจัง น่ารักมากเลย เดี๋ยวนะมันมีใบเสียๆนิดหน่อย เด็ดๆนิดหน่อยเพื่อให้มันเคี้ยวง่ายจะได้แบบหน้าไม่บานแต่ว่าตอนนี้หน้าบานอยู่ เด็ดก็จะแบบช่วย แต่เราเชื่อว่ามันไม่ขมแต่ว่ามันจะแบบน็อกแดดบ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่มันจะแบบ พรุ่งนี้เช้าติดใจกินอีกหนึ่งอันก่อนกลับบ้าน แกจะออกเก้าโมงใช่ไหม
อืม
โอเคได้ ตื่นแปดโมงครึ่ง ซ่อมใหม่นะคะ
อ่านแล้ว
อันนี้นะคะ อยู่บ้านเพื่อนจะ feel at home มากเลยอะ feel at home บุฟเฟ่เขาทำอะไรเหมือนเป็นลูกสาวเขาอีกคนนะ บ้านนี้เป็นแบบลูกสาวสามคน ก็เป็นลูกสาวคนที่สี่หรือห้านี่แหละ อืม ปลอดบัวของบ้านเขาแล้วก็คุณ ตลาดด้วย อืม อืมผักสดมากเลย
ใช่
เก็บมาจากต้นอืม อืม เคลอ่ะคือกินสดๆได้เลยใช่ป่ะ
อืม
อืม อืม ฉันว่าต้องออกไปเก็บอีกรอบนึงอ่ะ มีความสุขสุขภาพดีมากเลยอะทุกคน อืม ผักมาสวนแน่พี่หน่อย
อืม
โอ้ อืม กินแบบมันๆเดี๋ยวกินแบบว่าให้กูให้ดูนะคะไม่ทันแล้ว
อืม
นางขับชอบให้เราเป็นคนสวยๆแต่เราชอบเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
อืม
น้ำสลัดยี่ห้ออะไรอ่ะ
คิว พี
ดูพี่อร่อยขนาดนี้หรอ ปกติรู้สึกว่ามันสองคอสองคอ นี่อ่านอยู่นะ อร่อยเนี่ย อืม อืมเขียวให้หมดก่อนไม่มีตังค์ ประหยัดด้วยกันไหมทุกคน ช่วงนี้หน้าบานเพราะว่ากินเยอะ เคี้ยวเก่งเฮ้ย อร่อยมากเลยผักไม่ขมเลย ผักดีมากเลยอ่ะ ขนาดเพิ่งเก็บมันยังน้องยังร้อนๆแดดน้องเพิ่งแบบส่องโค้กคลอโรฟิลมาเลยอ่ะ ดีงามมาก ชีวิตที่ดีค่ะ ชีวิตหลังเกษียณที่ดี อะไรนะ พี่สาวชวนเต้น พี่สาวเจ็บขา ส่วนฉันปวดแขน <laughs> นี่คืออะไร นี่คือชีวิตป้าๆยายๆท่านหนึ่งเป็นช่องที่อะไรก็ไม่รู้ anyway ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดทุกคนที่ติดตามเช่นเคย สวัสดีค่ะ อันเนี้ยบ้านเพื่อนนะคะ ทุกคนก็คือเป็นบ้านเพื่อนที่ธรรมศาสตร์ค่ะนางจบธรรมศาสตร์แล้วแบบพี่น้องสามคนก็จบปริญญาอะไรเงี้ย ก็ feel แบบ minimum requirement ป่าวะสำหรับรุ่นเราเนาะ generation เรา ประมาณนั้นดูดีเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวค่ะ ก็คืออันนี้รัฐศาสตร์นะคะ อันนี้ศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ อันนี้วารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์จ้า แล้วก็นางจบปโทด้วย น้องสาวนางจบปโท ไหนวะ เห็นปะปโทจุฬาคณะอะไรอะ
ไอ economic อะไรคืออะไรอะ
อ๋อ economic เศรษฐศาสตร์อะไรสักอย่าง
บริหารธุรกิจ
อ๋อบริหารธุรกิจ อ่ะ โอเค ตามนั้น คนวันนี้ mission project อะไรนะ นางเอกละครซีรีส์จีนก็คือ fail ไปอีกครั้งหนึ่งทุกคน เนื่องจากเราง่วงนอนแล้วก็ร่างยมไม่ไหวจริงๆ initiative ไม่ออกนะคะ ว่าแบบอะไรใดๆ แต่สิ่งที่อยากพามาดูก็คืออุปกรณ์การแต่งตัวของฉันที่ เอิมแต่งไปแล้วรอบนึงแล้วก็ได้ถ่ายรูปสองสามภาพแล้วก็ไม่ได้คอนเทนต์ที่ฉันต้องการค่ะทุกคนแล้วนั่นก็คือแป้งมันใดๆสำปะหลังเลือดปลอมอะไรใดๆ <laughs> ก็คือยกกองนะคะ วันนี้ยกกองอีกครั้งหนึ่งแล้วอะ เอ๊ะหรือว่าจะไปทำตอนนี้ดี ยกกองค่ะกองถ่ายซีรีส์จีนของมินอานะคะ แต่มันไม่พร้อมจริงๆ มันต้องใช้พลังเยอะจริงๆทุกคน แล้วก็คือใดๆฉันก็คือ jet lag เออ ก็เน้นมีส่วนร่วมแล้วกัน คุณแม่แฟนคลับนะคะ วันนี้ วันนี้ host เขาเลี้ยงข้าวต้มหมูข้าวต้มกระดูกหมูค่ะทุกคน แล้วก็จะมีปลาทูต้ม ต้มยำเหรอ
ต้มเค็ม
ต้ม ลูกคนกลางอะ
ลูกคนกลางนะเราเยอะ เรามันกลางเหมือนกัน
แต่อาจจะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ แต่ก็แบบคล้ายอยู่คล้ายอยู่เลย
อ่ะอัดก็อัดอ่ะ
แอบแอบเห็นตัวเองโอเคข้าวต้มหมูทุกคนนี่ก็คือ แม่เพื่อนทำกลมกล่อมมาก ฉันอยากพูดเสียงหนึ่งอะพูดเสียงหนึ่งแบบพูดกับแกแต่เวลาออกกล้องแล้วแบบเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้
เออเออ
น้องก็บอกว่านั่นทำไมเสียง อืม อร่อยมากเหมือนข้าวต้มที่แม่ฉันทำอะ
อื
feel กลมกล่อมอะ
ม
feel แบบ feel แบบมันนัวทุกคน มันมันเหมือนรสเดียวกันเลยอะ
ไม่ใส่ผงชูรส
อืมแม่ฉันก็ไม่อร่อย แม่ฉันก็ทำอร่อยเหมือนกันนะ
อืม ไม่ฉันเคยกินมาของแม่แก
อร่อยคล้ายๆกัน
อืมไม่ได้กินข้าวต้มแต่ว่ากินเมนูอื่น
ทำวัตถุดิบเหมือนกัน มันคล้ายๆกันอะ
อร่อย หอม
เป็นแม่แม่บ้านใช่
ไข่เจียวใส่โหระพา
อืม อืม
ใช่ไหม
เอาไปสักอย่าง
แล้วก็
นะเขาเป็นคนทำกับข้าว
กลัวฉัน
มันนานแล้วว่าที่แกไปบ้านฉัน
กลัว เออนานแล้วแล้วเขาว่าคือมีความเห็นอกเห็นใจรู้เลยว่าคือแม่อะ
อืม อืม เขาคือมนุษย์
เขากลัวกับข้าวคือเต็ม
เขาคือมนุษย์แม่เหมือนกัน
แต่ว่าเขากลัวเพื่อนอ้ำกินไม่ได้
อืม เออ
ทอดไข่ดาวให้เผื่อฉันยังจำได้อยู่เลย
เออ <laughs> ความประทับใจ
คือมันคือความใส่ใจเหมือนที่แม่เราอะเห็นหน้าลูกก็คือเข้าไปในครัวแล้วทอดใหม่อะ
อืม เราเห็นนะ อ๋ออ่า
มันคืออย่างไรฉันจับสังเกตคนได้แบบ
อ่า เขาเลี้ยงให้อุ้ยขนาดนั้นเลยค่ะ
โอ้โหเธอกับข้าวเต็มโต๊ะแม่บอกเนี่ยเดี๋ยวแบบกลัวเดี๋ยวเธอกินไม่ได้นุชกินนะอันนี้มีไข่ดาวโอ้โหฉัน
เออ อืม แม่ฉันประเสริฐ
เต็มปี
แม่แกก็ประเสริฐเหมือนกัน ดีจังเลย
คนเป็นแม่อะเราจะทำได้อย่างเขาไหม
คนเป็นแม่แก ตอนแรกทำไมนี่ทำได้แกทำได้ แกเป็นแม่ของฉันได้ แกก็เป็นแม่ของใครก็ได้ นี่เพื่อนบอกว่าปลาทูแถวเนี้ยมันคือแม่กลองทุกคนแล้วนี่มันคือปลาทูแม่กลองมันคือของ local นะทุกคนแล้วเพื่อนบอกว่าปลาทูมันมากฉันก็เลยบอกว่าเอากล้องขึ้นมาแล้วก็ต้องทำคอนเทนต์
ใช่ อืม เป็นหน้ามันช่วง
ดูซิว่ามันจริงไหมเพราะว่า local บอกว่าฉันชอบกินอาหารของถิ่นนะไปที่ไหนก็ได้ อืม อืม มันต้มแต่ว่ามันไม่ชืด
อืม
อร่อย
อืม
อืม มันเป็นปลาทูต้มแล้วเพื่อนบอกว่ามันต้องกินให้หมดแล้วก็แบบได้รับมาคนละสามตัวทุกคน
อืม
ปลาทูแม่กลองสามตัว แหล่งโปรตีนที่ฉันชื่นชอบแล้วก็คือแบบสุขภาพดีมากเวอร์
เนี่ยไม่อ้วนด้วยนะต้ม
มีความสุขฟิน ฉันชอบ <laughs> แล้วเพื่อนก็คือแบบ feel เดียวกันว่าบางทีไม่ได้เจอกันนานแต่ว่าพอมาอัปเดตกันอะคือเหมือนแบบเสพสื่ออันเดียวกันมันคิดเหมือนกันอะมันเป็นคน logic คล้ายๆกันอะ มันคือกฎของแรงดึงดูดอะจริงๆไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม เพราะว่าแก๊งคนอื่นเขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไงเราก็ไม่ใช่เวนั้นมันจะมีใช่ไหม
ใช่ ใช่เราก็ไม่ใช่เวนั้นใช่
แบบเพื่อนร่วมงาน
อืม
ก็แบบเวนึง
อืม อืมแล้วมันเพื่อนมหาลัยก็จะอีก way นึง
อืมเพื่อนเพื่อนกินเหล้าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นแก๊งอีก way นึงอืม ปลาทูมันอร่อยมากดีมาก ปลาทูต้ม แล้วก็ ใส่ผักชีเยอะมากทุกคน
อืมที่อ้ำอืมที่อ้ำกินเมื่อเช้าคือปลาทูนึ่งแล้วก็ทอดส่วนนี้คือปลาทูสด
feel good อีกแล้ว อืม นึ่งเองหรือว่าอะไร
เขาเอานึ่งที่ร้านนึ่ง
อันนี้คือไม่ได้นึ่งเลยใช่ป่ะคือปลาทูสดแล้วก็ต้มอืม
ซื้อมาแต่ไม่ได้นึ่งสดๆจากไอ้นี่เลย ตรงอ่าวไทยเนี่ย
แบบ local ฟินชอบ happy จัง
ซื้อจากชาวบ้านเขามาขายแม่
มิตรภาพที่สวยงาม ฉันไม่เหงาอีกต่อไป bye ตอนปลาทูก็คือมันมากมะนาวก็หอมมากมันดีมากค่ะ